มันมีสองแบบหลักๆ จริงๆมันมีเยอะแต่หลักๆ มันก็จะมีมะเร็งของตัวท่อก็คืออันนี้ใช่ไหม ductal carcinoma กับอันนึงเป็นมะเร็งของตัว lobule ที่มันสร้าง mammary gland นึงก็จะเป็น lobular carcinoma ซึ่งถามอะไรพบเยอะกว่าอี ductal พบเยอะกว่านะคะ ductal นี่เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ lobular เป็นได้ผู้หญิงอย่างเดียวนะโอเค ซึ่งเราก็เห็น mass เห็นปะอันเบ้อเร่อเลยนะคะ ก็ถ้าดูกล้องมันก็จะเป็นลักษณะของ tumor ที่เป็นตัว gland เพราะว่ามันเป็นตัว ductal นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้ามันเป็นนานๆ tumor ก็เกิด necrosis ได้ มันก็จะมีแคลเซียมมาสะสม ซึ่งถ้าเราดูตรงเนี้ยมันอาจจะดูไม่ได้ชัดมากแต่ถ้าหนูจับอ่ะมันก็จะพบแบบไอ้ตรงที่เป็น tumor necrosis มันจะมีส่วนที่มันแข็งๆก็คือแคลเซียมนั่นแหละนะคะจับได้นะไอ osseous อะไรเนี้ยมันก็คือเป็นเนื้อของกระดูก ซึ่งมันจะดูด้วยกล้องถ้ามันน้อยมันมองไม่เห็น อันนี้เขาจะดูด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วก็บอกพบว่ามันมีการเกิด metaplasia มีกระดูกในนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันดูไม่ออกหรอกนะคะราวๆนั้น นะโอเค การรักษาแต่ก่อนมันตัดพอตัดเนี่ยคนไข้ก็จะไม่ค่อยรอดเพราะพอมันตัดมันจะ trauma ไงเดี๋ยวนี้การรักษาเนี่ยเขาจะทำพวก radiation กันเยอะ เพื่อทำให้พวกนี้มันแบบเล็กลงเล็กลงแล้วมันก็จะตัดง่ายเพราะว่าก้อนมันจะเล็กลง คือเดี๋ยวนี้การรักษาดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ แต่ก่อนเจอก็ผ่าเจอก็ผ่าพอผ่าแล้วมันก็จะแบบ คือเซลล์มะเร็งมันมองไม่เห็นไงบางทีเขาไม่สามารถตัดแล้วมันเกลี้ยงได้ก็ recurrent recurrent อะไรอีก คือแต่ก่อนเนี่ยการแพทย์ไม่ค่อยดีเหมือนปัจจุบันเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะนะคะโอเค มันเหมือน ความ
Consistency.
สม่ำเสมออะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
อันนี้คือมีเหรอ
ไม่มีไม่ใช่หรอ เมื่อกี้เพื่อนพูดมีป่ะ
ในคลิปบอกว่ามี
อ้าวเหรอ
เขาก็บอกว่ามีความแบบหลายสีอะไร
ถ้า consistency มันจะเหมือนเหมือนกันนะ ถ้าในความรู้สึกของอาจารย์ ไม่เหมือนไม่เหมือน แต่ไม่เป็นไร มันอาจจะเป็นการบรรยายอาจารย์เขาแบบ อาจจะแบบ detail อะไรนิดนึง แต่ consistency มันจะเป็นแบบที่มันเป็นลักษณะที่เหมือนเหมือนกันเออเนียนๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้ดูอาจารย์ว่ามันไม่ค่อย consistency เท่าไหร่นะคะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าดูให้ออกแล้วกันว่าเป็นก้อนเนาะอ่ะโอเค อ่ะแล้วบางอันมันจะบุ๋มออกมาแล้วก็มันดึงดึงออกมานะคะ อ่ะใครต่อจ๊ะ